เนี่ยเวลารีบๆใช่ไหมคะทุกคนกันแดดอีฟฝาสีส้มอ่ะสามารถทาแบบนี้ได้เลยนะนี่ ทาไปเลยเยอะๆแบบนี้ นี่แบบนี้นะ แบบนี้ค่ะทาได้เลยไม่ต้องกลัวว่ามันเหนียวเนอะนะแบบเฮ้ยมันจะอุดตัน มันจะเยิ้มมันจะเป็นคราบมันจะนู่นนี่นั่นหรือเปล่าตัวนี้ไม่มีสีนะคะ ไม่มีสีแล้วก็เป็นสูตรที่แบบพอมันแห้งปุ๊บนะ feel มันจะนุ่มๆลื่นๆเหมือนเราทาแป้งฝุ่นเอาง่ายๆยิ่งทาหน้ายิ่งนุ่มเนี่ยทาไปเลยแบบนี้แกรอแป๊บหนึ่งแกไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหนียวนะ พอมันเซ็ตตัวไปกับผิวนะมันก็จะนุ่มๆเลยเว้ย feel มันก็จะลื่นๆเลยเว้ยดูนะนี่ตัวนี้นะ คิดดูคิดดูฉันต้องรีบไปส่งลูกที่โรงเรียนแก ประมาณหนึ่งนาทีเว้ยมันไม่ได้ซึมช้าซึมยากเบอร์นั้นนะให้เวลามันเซ็ตตัวสักประมาณหนึ่งนาทีแล้วแกถ้าเกิดว่าใครจะแต่งนงแต่งหน้า หรือแกจะแบบใช้กำพุงรองพื้น